สวัสดีครับวันนี้ทนายคลายทุกข์โดยทนายเดชาจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การทวงหนี้โดยวิธีการข่มขู่ทำลายชื่อเสียงเมื่อเช้าดูข่าว ปรากฏมีคนทวงหนี้รายหนึ่ง ไปข่มขู่ลูกหนี้ว่าจะเปิดคลิปประจาน นะจะเอาโทรโข่งไปยืนแหกปากด่าที่หน้าบ้านทำได้ไหมทำไม่ได้นะครับ การทวงหนี้ห้ามใช้วิธีการรุนแรงหรือการข่มขู่ทำลายชื่อเสียงทำลายทรัพย์สินทำลายร่างกาย โทษจำคุกไม่เกิน5ปีเป็นไปตามกฎหมายทวงหนี้มาตรา 11 และก็มีบทลงโทษตามมาตรา 41 ผมเป็นนักทวงหนี้เป็นวิทยากรทวงหนี้ขอเตือน อย่าทำแบบนี้ เพราะคุณจะต้องติดคุกติดตาราง นะครับและใครก็ตามที่เป็นนักทวงหนี้นะครับ นะฮะต้องไปจดทะเบียนนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปทวงหนี้ตามตลาดนัดนะครับนะจะต้องมีการไปจดทะเบียนนะครับนะครับอย่าลืมนะครับการทวงหนี้เป็นสิทธิ์โดยชอบของเจ้าหนี้แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายสรุปแล้วเป็นหนี้ต้องใช้แต่การทวงหนี้ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ขอบคุณมากครับ